สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ สมัยนี้แนวทาง2ตัวล่างค่ะมี 15 16 19 35 36 39 45 46 49 ค่ะ ต่อมาแอดเนนแก้วค่ะชุดสรุปมี 6 1 9 1 6 3 9 3 6 4 9 4 6 5 9 5 6 8 9 8 ค่ะ ต่อมาคนใต้สายด่วนค่ะคู่โต๊ดบนวิ่งให้เด่น6 2ตัว 4 6 9 6 ค่ะ ต่อมาอาจารย์นอตตี้เขาวิ่งให้เด่น4 2ตัว 4 3 3 0 4 2 4 0 0 4 3ตัว 4 3 0 4 2 0 ค่ะ ต่อมาเลขลับเฉพาะวงในค่ะ2ตัวบนล่างมี 6 1 6 8 9 1 9 8 ค่ะ ต่อมาแอดคุณชายค่ะ2ตัวล่างมี 98 99 90 18 19 10 08 09 00 ค่ะ ต่อมาแอดทิวาค่ะ3ตัวบน 0 9 4 0 9 7 2 9 4 2 9 7 2ตัว 9 4 9 7 2ตัวล่าง 0 9 7 9 ค่ะ ต่อมาบ้านไผ่เมืองพลค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า2 1 บนค่ะงวดนี้มี 4 2 4 3 4 6 4 7 5 2 5 3 5 6 5 7 ค่ะ ต่อมาแอดกัปตันค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า38ล่างค่ะงวดนี้2ตัวล่างมี 0 9 9 0 3 9 9 3 ค่ะ ต่อมาอาจารย์คมค่ะ2ตัวล่างงวดที่ผ่านมาเข้า83ค่ะงวดนี้มี 95 97 96 99 05 07 06 09 15 17 16 19 ค่ะ ต่อมาแอดประกอบค่ะวิ่งให้เด่น6เด่น7 3ตัว 2 6 3 7 6 8 4 7 7 8 7 9 2ตัว 6 2 6 3 6 7 6 8 7 4 7 7 7 8 7 9 ค่ะ ต่อมาแอดแสงเดือนค่ะ2ตัวบนมี 9 1 8 2 3 7 3 6 0 9 0 6 3 9 9 2 8 3 ค่ะ ต่อมาคนล่าฝันค่ะ2ตัวล่างมี 9 0 0 9 9 3 3 9 9 6 6 9 ค่ะ ต่อมาแอดญ้ออินเตอร์เขาวิ่งบนให้เด่น2เด่น8 3ตัว 2 8 4 2 8 5 2 8 6 2 8 9 2ตัว 8 2 8 5 8 4 2 5วิ่งล่างให้เด่น7เด่น9 2ตัวล่าง 9 6 9 7 9 1 9 8 ค่ะ มาแอดแว่เขาวิ่งให้เด่น0เด่น9 2ตัว 0 9 0 2 0 3 0 5 9 2 9 3 9 5 0 8 9 8 3ตัว 8 0 9 5 0 9 5 0 8 ค่ะ ต่อมาคนคอหวยค่ะ2ตัวบนมี 2 5 3 5 4 5 7 5 8 5 2 9 3 9 4 9 7 9 8 9 ค่ะ ต่อมาคนคอหวยค่ะ2ตัวล่างงวดที่ผ่านมาเข้า83ค่ะงวดนี้มี 5051 52 53 58 70 71 72 73 78 ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ